ในโอกาสนี้เกล้าพระเทพศิริวัฒน์รองเจ้าคณะภาคแปดได้นำพระอุปัชฌายะ ในเขตปกครองภาคแปดภาคเก้า มากราบสักการะเพื่อขอพรเพื่อที่จะได้ รับการแต่งตั้งเป็นพระอุปัชฌายะของคณะสงฆ์ภาคแปดภาคเก้า และในพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายของการฝึกซ้อมฝึกอบรม เมื่อฉันภัตตาหารเพลเสร็จก็จะได้ กลับไปภูมิลำเนาของแต่ละรูปจากนั้นวันที่หนึ่งถึงวันที่เก้าเดือนหน้าก็จะเข้ารับการฝึกซ้อมฝึกอบรมที่วัดอาวุธวิกสิตารามบางพลัดกรุงเทพมหานคร และในโอกาสนี้เกล้าพร้อมด้วยพระอุปัชฌายะเข้ามากราบขอพรเพื่อเป็นสิริมงคล ในการเข้าฝึกซ้อมฝึกอบรมเป็นลำดับต่อไป ว่าถวายสักการะพร้อมๆกันนะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ มหาเถเรปมาเดนะ ดาวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนพันเต มหาเถเรปมาเดนะดาวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต มหาเถเรปมาเดนะ ดาวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนพันเต
อหังขมามิตุมเหหิปิเมขมิตบัง
ขมามะภันเต
เอวังโหตุโยจะปุเบปมัชชิตวาปชาโสนัมปมัจจติโสมังโลกังมภาเสติพามโตจันดิมายัสสะปะปังกตังกัมมัง กุสเลนะมหิยติโสมังโลกังมภาเสติพามุตโตจันดิมาภิวาทนสีริสะ นิจจังวุธาปจายโนจิตารโอธรรมาวัฏันจยุวันโนสุขังพระลัง
ถวาย ของเกี่ยว อันนี้เป็นยานวดเขาเนี่ย จากอะไรนะ จากจังหวัด หนองคายเหรอ
น้ำมันประเสริฐผม
ฮะ
น้ำมันประเสริฐทุ่งสว่าง
บ่แม่นประเสริฐ
น้ำมันประเสริฐอ่ะ
บ่ ไม่หรอก เขากำลังเอามาถวาย น้ำมันวัด
น้ำมันว่าน
น้ำมันวัดอยู่วัดบ่แม่นของประเสริฐคนละบริษัท
ของ หลวงพ่อเจ้าคณะภาคฝากมา
ไหนอ๋อ
ภาคแปด
อันนี้ว่าอย่างเจดีย์
งานเจดีย์ฉลองสมโภชเจดีย์ วัดศิลาภิรักษ์ อึ๊บ หนักขนาดจับซื้อๆอ่า หลวงพ่อให้โอวาท
นิมนต์นั่ง ครับก็ขอแสดงความ ยินดีกับ ผู้ที่จะเข้ารับการอบรมเป็นพระอุปัชฌายะใหม่ เราถือว่าเป็น เป็นต้นที่จะทำให้ เกิดมีพระมีเณร ในโอกาสต่อไปถือว่าสำคัญ เราต้องมีความรับผิดชอบในหน้าที่ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ยังไม่ถือว่ายังไม่ได้ผ่าน ก็ขอให้ผ่านกันทุกรูปแล้วก็ ได้ทำหน้าที่ของความเป็นศาสนทายาทผู้ที่จะ ดำรงสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา ท่านทั้งหลายยังเป็นพระที่ยังหนุ่ม ยังมีโอกาสที่จะได้สร้างความเจริญให้แก่ตนและแก่ พระศาสนาแก่หมู่คณะ ไปอีกนาน ก็ขอให้ รับทราบว่าเรานั้นได้ โอกาสต่อไปจะได้รับการแต่งตั้งให้เป็น ผู้นำ ผู้ให้เกิดเป็นเณรเป็นพระขึ้นมา ก็ให้ความบริสุทธิ์ผุดผ่องในความเป็น ผู้นำในทางด้านนี้ แต่ต่อไปก็ เราจะได้มี สัทธิวิหาริกทั้งที่เป็นเณรเป็นพระเพิ่มขึ้น แล้วก็จะได้ขยาย บรรดาศาสนทายาทไป สู่ ถิ่นต่างๆที่อยู่ในความรับผิดชอบ อันหนึ่งที่จะต้องรับทราบในเบื้องต้นก็คือเรื่องของเขตของอุปัชฌาย์ เดี๋ยวนี้มีพระ ในภาคอีสานเราในหลายจังหวัด พากันไปบวชที่ภาคกลาง จังหวัดสมุทรปราการจังหวัด แถวแถวทางด้านนอกๆออกไป ผมทราบ ว่ามีพระที่ เป็นพระอุปัชฌาย์ที่ ฝ่าฝืน กฎระเบียบของ จรรยาพระสังฆาธิการ แล้วก็มาบวชในต่างจังหวัดแถวแถวอีสานเราก็ก็เยอะ คือไม่รู้หน้าที่ เขตรับผิดชอบ เจ้าวาดก็มีอำนาจเฉพาะในในในวัดตัวเอง เป็นตำบลก็ มีสิทธิ์มีเขตในเขตที่เป็นตำบล อำเภอก็เป็น อยู่ในเขตอำเภอจังหวัดก็อยู่จังหวัด ภาคก็อยู่ในภาค ยกเว้นถ้าเป็นพระประชาวิสามัญ ก็ ถึงจะได้มีสิทธิพิเศษอาจจะ บรรพชาอุปสมบทในต่างแห่งได้ แต่ต้องได้รับ อนุญาตจากเจ้าของที่ เช่นเจ้าวาด หรือก็เจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดท่านอนุญาต ไม่ใช่ว่าเรามี หน้าที่มีสิทธิ์ ที่จะลงได้ก็จริงแต่ต้องได้รับคำนิมนต์จาก และคำตกลงจากทางที่เราเป็นวัดที่เราจะไปบวช อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ สมัยก่อนๆ ก็ไม่นาน พระที่อำเภอกุมภาวาปี ไปเป็นเจ้าคณะ ในระดับ อำเภอจังหวัดที่จังหวัด โน้นจังหวัดชัยนาทจังหวัดใดโน้น แล้วก็ข้ามเขตมาบวชที่เขาสวนกวาง มาเขตขอนแก่นซึ่งตัวผมเป็นเจ้าคณะจังหวัดเป็นเจ้าคณะภาคอยู่ด้วย โดย ไม่ได้บอกกล่าวมาบวชสี่สิบห้าสิบองค์ มาพักอยู่ที่วัดป่าตาดฟ้าเขาสวนกวาง
ครับ ครับ
พอผมทราบผมก็ไป เตือนแล้วก็ไปค้นดูหลักฐานมีถึงสี่สิบองค์ บวชมาเรื่อยๆทำนี้ไม่ได้นะนั่นผิดกฎหมายของคณะสงฆ์ด้วย ผมก็เอาเรื่อง ผมบอกห้ามแล้วฟังไม่เอาเรื่องก็ ผมไปหาท่านเจ้าคุณพระธรรม ธรรมดิลกวิชมัย วัดบวรบอกว่าหลวงพ่อ ลูกน้องหลวงพ่อที่อยู่ในเขตนครสวรรค์น่ะ ไป บวชทำอะไรเกินอำนาจหน้าที่ของตัวเอง ผมขออนุญาตนะผมจะจัดการนั่นเอาเลยเอาเลยเอาเลยผมบอกมันหลายทีแล้วมันไม่เชื่อไม่ฟังผมมา ผมไป ท่านก็เป็นรุ่นพี่ชายแล้วเย ไอ้พรรษาก็มากอายุก็มากแล้วแกก็ถือว่าผมเป็นเป็นรุ่นน้องอ่ะ ผมไป ไปถึงวัด นิมนต์ให้ลงมา แล้วผมที่ศาลา แกไม่ยอม แกว่าถือว่าเป็นพระผู้ใหญ่ ผมบอกเชิญตำรวจเป็นเป็น เป็นนิมนต์ลงมา ก็แกก็ลงมา ผมเอาเรื่องนะ มันไม่ถูก หลายเรื่องด้วยสุดท้ายก็ พอผมกลับมาแล้วก็แกก็กลับไปที่ชัยนาท ผมก็ไป ค้นให้ตำรวจไปทหารไปค้น หลักฐานที่แกไปบวช โอ้ผมก็เอาเรื่องใหญ่เลย ถึงได้สึกนะ
ครับ
เพราะว่าแกไป ไป ข้างอาธรรมก็มาฟ้อง บอกว่าเข้ามาร้านผมแล้วอยากได้อะไรก็ชี้เอาชี้เอาชี้เอา เสร็จแล้วก็อาตมารับขอรับบิณฑบาตเดี๋ยวนี้นะไม่ไม่มีเงินจ่าย
โอ้ ก็ก็สมควรให้สึกพระเดช
เออ ไปปั๊มน้ำมันปั๊มเสร็จอาตมาไม่มีเงินจ่ายนะขอขอบิณฑบาต
ครับ
ปั๊มน้ำมันก็มาฟ้อง
อืม
ข้างอาธรรม
ครับ
คงศักดิ์ก็มาฟ้อง
ครับ
โอ้มันไม่ไหวแล้วก็เอาเรื่องใหญ่ สุดท้ายได้สึก
ครับ
สึกเข้าไปอยู่ในเรือนจำกลาง ออกมาไม่นานก็ นุ่งชุดขาวออกมา
ครับ
ได้โอกาสพระราชินี สิบสองสิงหาขอพระราชทานอภัย
ครับ
ออกมาได้ไม่กี่เดือนก็มรณะก็ตาย
ครับ
ตาย ตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นเรา เราอยู่ในเขตไหนเราต้องอยู่ในเขตนั้นให้ได้แล้วก็ ถ้าหากจะต่างเขตต้องได้รับนิมนต์เป็น ลายลักษณ์อักษรถ้านิมนต์แต่ปากก็ไม่ได้ อันนี้ก็บอก เรียนเพื่อทราบล่วงหน้าก็ขออนุโมทนาทุกท่านที่มาทำหน้าที่ของความเป็น <coughs> พระสงฆ์ผู้นำในระดับพระประชา ซึ่งจะให้เกิด พระเกิดเณรขึ้นมา เป็นสำคัญก็ขอให้ผ่านการ อบรมด้วยกันทุกรูปแล้วก็ช่วยกันในการเป็นศาสนทายาท สืบแทนต่อ อย่างผมก็อายุก็มากแปดสิบเข้าไปแล้วนี่ก็ ชราลงไปเรื่อยๆที่ท่านทั้งหลายเป็นพระรุ่นหนุ่มที่จะต้องช่วยกันไม่ว่าเฉพาะด้านอุปชา ด้านปกครองเป็นเจ้าคณะเป็นเจ้าวาดตำบลอำเภอจังหวัด ก็พยายามที่ทำหน้าที่ให้มันสมบูรณ์ต่อไปขอขอบคุณและอนุโมทนา
สาธุ